안녕하세요 몬스타엑스입니다 เอ๊ะ SEONSU NAMJA เองครับผม วันนี้อยู่กับช่วง SEONSULOG นะครับ ผมจะพาไปชมคาเฟ่วันเกิดของพี่ชยอนูวง MONSTA X กัน บรรยากาศจะเป็นยังไงอ่ะ ไปดูกันเลย
มาถึงที่ร้านโซเคหัวลำโพงกันแล้วครับ เข้ามาในร้านอย่างแรกเนี่ยเราเจอจุดสำหรับวาง Give Away ให้มอนเบเบผู้น่ารักนะครับ มีผู้ใจดีเนี่ยมาวาง Give Away ให้เราหยิบกันมากมายเลย ตรงนี้จะเป็นโซนถ่ายรูปนะครับ NU NU เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนคิดว่าใครเอ่ยครับ ที่นี่เป็นคาเฟ่วันเกิดของซนฮยอนอู หรือว่าพี่ชยอนนูนะครับ leader วง MONSTA X นั่นเองนะครับ นี่เห็นรูปพี่ชยอนนูเซลฟี่ยังทุกคนแขวนอยู่บนเชือกสีขาวติดกิฟต์น่ารักมาก ส่วนเชือกสีดำเนี่ยจะเป็นคำว่า Happy Birthday นะ ตรงนี้จะเป็นตรงแบบโซนบาร์นั่งติดกระจกนะครับ ก็จะมีรูปพี่ชยอนนูใส่กรอบนะครับ จะมีทั้งลุคชุดฮันโบก ลุคแบบว่าธรรมดาสบายๆชิลๆหรือจากงาน fansign ตรงนี้จะเป็นชั้นวางหนังสือนะครับ จะมีรูปวางทั้งหมด 2 รูป รูปบนเนี่ยจะเป็นลุคบน stage นะครับ ลุคแบบเท่ๆ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นลุคแบบสบายๆนะครับ ก็จะเป็นว่าเป็นการทำผมหน้าม้าหรือจะเป็นผมแสกให้ดูลุคเท่ๆนะครับ พอรูปนี้ผมชอบมากๆนะครับเขาจะนำรูปพี่ชยอนูขนาดใหญ่เนี่ยมาใส่ในกรอบรูปนะครับ ก็จะมีลุคที่ผมว่าพี่ชยอนูเนี่ยเป็นคนที่เข้ากับบุคลิกที่แบบว่าเรียกว่าเซ็กซี่มากๆนะครับ คือมีคนที่มีความเท่และก็หล่อมากๆครับ ซึ่งปีนี้พี่เขาก็อายุ 30 ปีแล้วนะครับ จากเวลาสากลนะครับ นับตามเวลาสากลสิ นี่จะเป็นโซนบาร์ขายน้ำนะครับผมเขาจะนำรูปพี่ชยอนูเนี่ยมาติดบนเชือกสีขาวนะครับ จะเป็นรูปเซลฟี่หน้ากระจก หรือจะเป็นรูปจากสำนักข่าวรูป fansign หรือว่าปัจจุบันเนี่ยพี่ชยอนูเนี่ยเขาก็เข้ากรมรับใช้ชาติอยู่นะครับ แต่อีกแป๊บเดียวพี่เขาก็จะออกมาแล้วนะครับทุกคน นี่จะเป็นบริเวณด้านล่างโซนขายน้ำเช่นกันนะครับ จะมีรูปพี่ชยอนูขนาดใหญ่ 2 รูป นี่จะเป็นโซนทีวีกับโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ จะมีของ Official วางอยู่นะครับ ปฏิทินหรือว่าจะเป็นป้ายชื่อของทางญี่ปุ่นนะครับ หรือว่ารูปใส่กรอบสีขาว ตรงนี้จะมีบงของ MONSTA X นะครับ แล้วก็เป็นรูปคู่กับ member นะครับ หรือจะเป็นลุคในชุดตอนเล่นละครพีเรียดนะครับ นี่จะเป็นมุมอร่อยของพี่นูนะครับ ถ้าดูไม่ทันกด pause ได้นะครับ เราอาจจะถ่ายเร็วนิดนึงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เป็นคาเฟ่ของพี่ชยอนูนะครับ
ผ่านไปแล้วครับสำหรับบรรยากาศคาเฟ่วันเกิดของพี่ชยอนู ผมกลับมาปิดที่เดิมนะทุกคน เป็นไงชอบกันไหมครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับพวกผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ซอนซูมีเว็บแล้วนะ ไปดูกันได้ที่ Twitter ของ SEONSU NAMJA เลย우리는 선수 남자입니다 안녕.